เมื่อเราคิดถึงวันเก่าๆเราก็จะขับรถมาเที่ยวชมวิว pmy นะ pmy ระยอง หาดสวยๆมาเที่ยวกันได้นะ แต่ก็จะบอกว่า ตอนนี้หาดปิด ก็มานั่งได้ช่วงเช้าๆนะ ตอนนี้เรา ว่างๆเราก็เลยออกมา ถ่ายคลิปเล่น ก็ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Nfilm ด้วยนะครับ ก็จะมีหลายๆแนวให้ดูกัน ก็วันนี้มาดูวิวทะเลนะ เรามากับ The Kick นะนาระยอง ก็เพื่อนหัวกล้วยของเรา นี่นะหน้าตาคนขี่นะ น่าโดนจับอยู่ไหมตอนนี้เขาก็จะมีเป็นเชือกแดงนะผูกไว้เป็นบางพื้นที่นะ ห้ามนั่งห้ามนั่ง แต่บอกเลยว่าตั้งแต่โควิด พอปิดหาดก็แลดูสะอาดตาอยู่นะ แต่ก็ที่สวยก็จะเป็นร้านค้านะฮะ ร้านค้าก็จะปิดนะส่วนใหญ่ ดูนะ ทะเลระยองก็ใสเหมือนกันนะเนี่ย เสียงลมอาจจะแรงไปหน่อยนะแต่ก็ฟังๆกันไปเถอะไอ้สัตว์ อันนี้จะเป็น vlog ที่ ถ่ายแบบว่าโง่ๆนะเราจะถ่ายยาวๆไป แต่เสียงลมนะก็ นะ ก็ทนฟังกันไปแล้วกัน ดูบรรยากาศได้ เดี๋ยวกูใส่ไปง่ายตื่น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  ไม่ถูกบอกนะหัวต้องขับก่อน บรรยากาศระยองฮะ บอกเลยว่าระยองก็ เป็นที่เที่ยวที่หนึ่งที่คนมาเที่ยวเยอะอยู่นะ ยิ่งทะเลระยองก็สวยไม่แพ้จังหวัดอื่นนะแต่ก็ อาจจะมีความสกปรกนิดหน่อย แต่ตอนนี้ปิดหาดก็สะอาดอยู่นะ บอกเลยว่าทะเลใสมากตอนนี้ ดูน้ำทะเลสีฟ้าใสนั่นสิ โอ้แม่สาวน้อย เราก็ถ่ายไปเรื่อยนะแม่งไม่มีอะไรทำ นี่นะฮะศาลาในตำนานศาลาคู่สาม เอ้ย อันนี้คู่สามหรือคู่สองวะ เมื่อกี้คู่สอง เมื่อกี้ศาลาคู่สองศาลาในตำนานนะ นั่งบ่อยจนลืม ทะเลสีครามนะเห็นไหมฮะ ไกลลับหูลับตาเลยนะ เราก็จะมา อยากให้ทุกคนได้กลิ่นน้ำทะเล เค็มๆเหมือนที่เราได้กลิ่นนะก็ บอกได้คำเดียวว่าไอ้เหี้ยเค็มทะลุแมส ว่างๆก็มานั่งรับบรรยากาศชิวๆกันได้นะ วันนี้ไม่มีอะไรจะทำกันนะก็มาถ่ายคลิปเล่นกัน เราก็รีวิวไปเรื่อยฮะ หรือว่าคุณจะมาซื้อคอนโดแถวนี้ก็ได้นะ สร้างไม่เคยจะเสร็จไอ้เหี้ยหลายปีแล้วชิบหาย นี่นะฮะร้านในตำนาน007นะเราจะมาเที่ยวกันบ่อยๆรอโควิดหมดก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมาถ่ายบรรยากาศให้ดู เป็นร้านที่ สายชิลต้องมา บอกเลยว่าระยองแม่งไม่ธรรมดาจริง ลงไปไหนอะลงไปนั่งอะเหรอ เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายบรรยากาศให้ดูนะเดี๋ยวรอเพื่อนจอดรถก่อนนะ เราจะไม่กดหยุดคลิปเลยนะเราจะถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายแบบโง่ๆเนี่ยแหละ นี่นะฮะตรงนี้ก็มีบรรยากาศเก่าๆนะฮะ บรรยากาศที่น่าจดจำ หลายๆอย่างนะหลายๆเรื่องราวทุกคนต่างมีเรื่องราวที่ตัวเองเคยผ่านมาก็ เรื่องปกติครับ ก็มาดูกันนะว่า น้ำทะเลระยองจะใสขนาดไหน นี่นะฮะมาดูบรรยากาศกัน บอกได้คำเดียวว่า ใสเหี้ย เนี่ยมาพามาดูน้องหมา หมา หมา ไปไหนหมานี่นะ บอกเลยว่า ทะเลระยองก็ สวยเหมือนกันนะเนี่ย เราจะเดินไปโขดหินกัน ก็ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ เราจะมีเพลงใหม่ลงแต่ตอนไหนก็ไม่รู้นะฮะอยู่ที่อารมณ์ <laughs> หยอกหยอกครับหยอกหยอก ก็อยากให้ทำคลิปแนวไหนก็พิมพ์กันมาได้นะก็วันนี้ก็พามาดูทะเล ถ่ายโง่ๆนะ Vlog โง่ๆของชายโง่ๆคนหนึ่ง เราเดินมาดูหาดกันนะ กูจะทำโทรศัพท์ตกไหมเนี่ยชิบหาย หลังจาก เดี๋ยวแป๊บนึงขึ้นหินก่อนไอสัตว์เดี๋ยวตก หลังจากที่ เราเหนื่อยๆนะ เราก็มานั่งชม วิวทะเลสวยๆกันได้นะ น้ำใสมาก ผมมี เรื่องเล่าอยากจะเล่าให้ฟัง ว่า ก็ดูบรรยากาศไปนะแล้วก็ฟังเรื่องเล่าของผมไปก็ เวลาผมเหนื่อยๆผมก็มานั่งทะเลนะส่วนมาก ผมเป็นคนคนหนึ่งที่ชอบทะเลนะแต่ก็กลัวทะเลในเวลาเดียวกัน กลัวในที่นี้หมายถึงกลัวการเล่นน้ำทะเลแบบว่าลึกๆเพราะว่า เคย ดูข่าวที่ว่ามันมีปลาฉลาม มาเกยตื้นแล้วก็เสือกไปดูหนังเยอะเกิน ฮะ ก็มันก็ เป็นบรรยากาศที่ สวยๆนะ แต่ถ้าลงเล่นน้ำตรงนี้ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะโดนจับหรือเปล่า ผมว่างก็จะมาเล่นน้ำให้ดูนะวันนี้ก็ดูบรรยากาศไปก่อน บอกเลยว่า สวย ทำให้หายเหนื่อยได้เยอะ ก็อาจจะถ่ายไม่รู้เรื่องหน่อยก็ ทนดูไปนะ กลับกล้องไงวะ ก็ เป็น บรรยากาศที่หลายๆคน อยากมา นั่งโง่ๆฮะ วันนี้เราก็พามานั่งโง่ๆริมทะเลกัน หลายๆคนมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับทะเลมั่งก็ลองคอมเมนต์มานะ วันนี้ก็ ดูทะเลไปนะ ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาชมคลิปกันขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าเราจะพาไปนั่งโง่ๆกันที่ไหนก็ ฝากติดตามด้วยนะ วันนี้ Nfilm ลาไปก่อนบ๊ายบายดูส้นตีนด้วย